ความผิดหวัง ลูกรัก อันความผิดหวังนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการทำงาน เมื่อมีความหวัง ก็มีสิ่งที่จะตามมาสองอย่าง คือสมหวังกับผิดหวัง เมื่อเราหวังอะไร ถ้าไม่ได้สมหวัง ก็ต้องผิดหวังแน่นอน ผู้มีชื่อเสียงของโลก เช่น นักวิทยาศาสตร์ นักดนตรี หรือมหาเศรษฐีระดับโลก ล้วนเคยผิดหวังกันมาแล้วทั้งนั้น แต่พวกเขาไม่เคยท้อเมื่อผิดหวัง ลุกขึ้นมาสู้มาลองใหม่ จนได้รับความสำเร็จสมหวัง ขนาดคนสำคัญสำคัญเขายังเคยผิดหวัง แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆจะสมหวังในทุกเรื่องได้อย่างไร หากลูกต้องผิดหวังในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ขอให้ลูกคิดถึงความจริงข้อนี้ อย่าท้อแท้ใจ อย่าประชดชีวิต และอย่าไปโทษคนอื่น ต้องมุมานะ สู้ต่อไป ทำต่อไป หาข้อบกพร่องผิดพลาด ให้พบแล้วคิดแก้ไขไป ลูกก็จะสมหวังในวันหนึ่งข้างหน้า ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจและเรี่ยวแรงอยู่ ก็แสดงว่าเรายังมีต้นทุนดำเนินการอยู่ ยังไม่สูญเสียไปทั้งหมด